โอมชานติ วันนี้วันที่ห้าเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานบาบามาที่จะทำให้ลูกๆละเลิกแผ่นดินแห่งความทุกข์นี้ การละเลิกนี้นั้นไม่มีขีดจำกัด คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือความแตกต่างหลักๆระหว่างการละทิ้งของสัญญาสีเหล่านั้นและการละทิ้งของลูก คำตอบสัญญาสีเหล่านั้นออกจากบ้านเรือนและครอบครัวของเขาและเข้าป่าไป แต่ลูกนั้นไม่ได้ทิ้งบ้านเรือนและครอบครัวของลูกและเข้าป่า ในขณะที่มีชีวิตอยู่ในบ้านลูกพิจารณาโลกทั้งหมดว่าเป็นป่าน้ำ ลูกละเลิกโลกทั้งหมด ด้วยสติปัญญาของลูก ภาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะได้รับทุนฝึกฝนที่จะจดจำพ่ออย่างน้อยแปดชั่วโมงในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก โดยการฝึกฝนจดจำ บาปของลูกนั้นก็จะถูกตัดออกไปได้แล้วลูกก็จะได้รับบัลลังก์ลูกทอง จุดที่สองให้มีการวางเฉยอย่างไม่มีขีดจำกัดในแผ่นดินแห่งความทุกข์แล้วก็จดจำสถานที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของลูกแผ่นดินแห่งความสงบและแผ่นดินแห่งความสุข อย่าได้อยู่ในสำนึกล่างและขณะเดียวกันทำให้เกิดความทุกข์กับใครๆพรของบัพดาดาขอให้ลูกเข้าใจบัญชีกรรมของลูกแล้วทำหรือสร้างสเตทของลูกให้ไม่สั่นคลอน และจงมาเป็นโยคีที่ง่ายดาย ในขณะที่เคลื่อนไหวไปถ้าบัญชีกรรมใดมา อยู่เบื้องหน้าลูก ขออย่าได้ให้มัน ทำให้เกิดการผันผวนอยู่ในจิตใจของลูกหรือได้ให้มันทำสเตทของลูกขึ้นขึ้นลงลงโอเคมันมา ดังนั้น เพียงแต่จำมันได้และจบสิ้นมันจากไกลๆเดี๋ยวนี้อย่าได้มาเป็นนักรบ พ่อผู้ทรงอำนาจนั้นอยู่กับลูกดังนั้นมายาไม่สามารถเขย่าลูกได้ เพียงแต่ วางรากฐานความศรัทธาของลูกไว้ในรูปแบบปฏิบัติแล้วใช้มันในเวลาที่ถูกต้องแล้วลูกก็จะมาเป็นโยคีที่ง่ายดายได้ เดี๋ยวนี้จงเป็นโยคีสม่ำเสมอไม่ใช่นักรบผู้ที่รบรา คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะคงอยู่อย่างเป็น double life ให้ยก การรับผิดชอบของลูกทั้งหมดให้กับพ่อ อัจฉา โอมชานติ